Bonjour Bonjour สวัสดีครับ โอเค วันนี้เรามาเที่ยวจ้า นี่ Où aller chéri sinon?
Hein?
Où aller?
On va
อันนี้เป็น
La Bonette.
Col La Bonette.
Et là, c'est un truc qui est
สวยสวยพี่น้อง อันนี้เราผ่านกลางหมู่บ้านเนาะ
Je sais pas ce que c'était ça.
นี่พ่อบ้านบอกว่าน่าจะเป็นที่อยู่ของทหารเนาะสมัยตะกอนตะกี้แต่เจ้า
Fait petit à petit.
นี่แต่ก็ปิดปิดเบิดพี่น้องก็คือมันบ่มีคนอยู่แล้วเนาะนี่เมื่อนี้เฮาสิไป ที่ระดับความสูง 2,802 เมตรเด้อพี่น้องเด้อ
Suivez
เดี๋ยวเสียวิวมาให้เบิ่งเนาะ
Sur 6,5 km.
วิวสวยๆโอ้ย ข้างล่างเป็นทางขึ้นเด้อพี่น้องเด้อที่เลาะขึ้นมาเมื่อกี้นี่เลิศเลอ perfect ป๊าดวิววิวเปลี่ยนบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะเปลี่ยนบรรยากาศนั่นคือเป้าหมายเนาะจ้ะเนาะ2,802 เมตร สูงจากระดับน้ำทะเลเนาะนี่พี่น้อง โอ้ย ถ้าพลาดนี่กิ่งจนหอดพุ่นละพี่น้องผู้ผู้เห็นแต่ข้างล่างพุ่นน่ะเอ้ยเลิศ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 ไกลจากบ้านประมาณ 150 กิโลเมตรจ้า
Sorte, Mouton.
Hein? Mouton แกะพี่น้อง แกะเป็นหนึ่งฝูงเนาะ
Mouton, mais en premier, on dirait des chèvres là-bas, noir.
Chèvre แพะ
Et après, c'est des moutons, non, les deux.
ไปก่อนน่าสิเป็นแพะพี่น้องประมาณ30ตัวเนาะแล้วก็มีแกะ แกะนี่ประมาณ200นี่เพิ่นปิดอันนี้เนาะนี่เพิ่นจะปิดอันนี้ ปิดตาข่าย อ้อมไว้พี่น้องเพราะว่าย่านหมาป่าย่านหมาป่ามากินแกะเพิ่นนะตอนกลางคืนนะพี่น้องนี่ อันนี้ทิศตะวันออกเนาะมันก็สิมนเนี่ยพี่น้องมันจะบ่ค่อยเห็นงาม นี่เฮายังบ่ฮอดเป้าหมายเนาะพี่น้องเนาะเป้าหมายคือตรงนี้นี่ มันจะเป็นภูเขาสูงสุด ในแถบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง2,802 เมตรสูงจากระดับน้ำทะเลเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปตรงนั่นละจอดมอรถไว้แล้วกะเฮาก็สิย่างขึ้นไปตรงปลายเนาะเพราะว่าข่อยผ่านสามรอบแล้วตรงนี้แต่ว่าบ่เคยขึ้นฮอดปลายมันพี่น้องบ่เคยย่างขึ้นเนาะมื้อนี้ก็เลยมาเล่นเนาะจ้ะเนาะ
Oh,
11 องศาเนาะ 11 องศาพี่น้อง ขึ้นมาเรื่อยๆแห้งหนาว
Après 200 mètres, tournez à droite, puis tournez à droite.
ให้ดูเนาะบรรยากาศพี่ น้อง
Ah, c'est des circuits qu'il faut faire, je crois.
เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้น
Il faut monter d'un côté, descendre de l'autre, non?
Oui.
Tournez à droite, puis tournez à droite.
Allez, à droite ici et plutôt comme ça เนาะ นี่เรามาถึงที่แล้ว นี่นี่นี่ มีการเลี้ยวนี่เด้พี่น้อง นี่อีนี่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ
Qu'est-ce qu'il faut là?
Tournez à droite.
เลยทวายเย่ นูอะไรล่ะบะโอเค โอ้อันนี้ฝั่งมาจากอิตาลีนะพี่น้องเนาะ นี่ ตอนนี้เราอยู่ตรง นี
En Italie, hein, il n'y a pas d'Italie, hein.
้อุ้ย Français อุ้ย
Et oui, droite et gauche, c'est toujours français.
แล้วเฮากะสิ อ้อมเนาะพี่น้องอ้อมภูเขา นี่ให้เบิ่ง อันนี้ความสูงอยู่ที่ 2,800 เมตร สูงจากระดับน้ำทะเลเนาะพี่น้องเนาะ
Ouais, ça monte toujours.
ผู้ขอยสิย่างคือทั้งเทิงผุน น่ะเห็นบ่ เรามาถึงแล้ว ตรงนี้ดินมันจะเป็นสีดำเนาะพี่น้องเนาะ มันเปียกตัวน่ะมูเยเฉลีโอ้ย
Ouais, ça
ฝนน่าจะตกบ่อย มันยังดินยังเปียกๆอยู่เท่เจ้า จะบ่มีต้นไม้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันสูงมันไม่มีอากาศ อันนี้เราอ้อมให้ดูภูเขาเลย เดี๋ยวให้เบิ้งฝั่งนี้พี่น้อง นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้อยู่ ฝั่งของฝรั่งเศสเด้อที่เจ้าเด้อ บ่แม่นอิตาลีเด้อ เป็นฝรั่งเศส C'est quoi qu'on aime
Bonnette.
La Bonette
Mm.
La Bonette
Comme un bonnet.
เดี๋ยวจะมีบอลถ่ายรูปอยู่ที่เจ้า
Comme un bonnet.
นี่เดี๋ยวขอชี้ย่างคืนนี้ละ
Un bonnet, la bonnette. Il y a un parking là-haut?
วิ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  À côté on voit parking เฉย นี่ อันนี้รอบๆภูเขา
Je suis sûr qu'il y a un parking.
ละ น่ะไง
Ah ouais.
วัดจะเปล่งละบา อันนี้เป็นอีกฝั่งพี่น้อง นี่เราขึ้นมาถึง ยอดเขาแล้ว ผู้นามาหอดนี่รถคือหลายทบาทนี่ เอาไปซ่อนหมากชี
Le casque sur la tête.
ย่าง ขึ้นพี่น้องย่างขึ้น
On peut se mettre là, pourquoi?
โอ้ย โอ้ย ย่างหน่อยๆกับเมื่อยละเจ้า10 องศาอยู่เด้อ10 องศา ใส่กางเกงขาสั้นมา โอ้ย ดีแต่ว่าใส่เสื้อแขนยาวมาพี่น้องเตรียมเสื้อแขนยาวมา อันนั้นตรงถ่ายรูปเนาะ โอ้ย เดี๋ยวขึ้นทั้งถึง ที่จักเม็ด กัน ฟองเชื้อ ฟองเชื้อ นักท่องเที่ยวกำลังมาเนาะ นี่รถเฮาคันสีขาว คันแรกเนาะพี่น้อง
À l'autre bout sur la tête, là.
นะ ฝ่ายมันอยู่พุ่น ยังบ่ได้เครื่องอยู่เลยนี่ ถ่ายวิดีโอเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะพี่น้องเนาะ
Ah, petite voiture.
เฮ้ย นักท่องเที่ยวกำลังมาจ้า โอ้ย โดรน บินโดรนพี่น้อง เฮ้ย เดี๋ยวเทมือใดคอยซื้อจักอันนึงพี่น้องโดรนนี่ โอ้ย
L'autre, ça c'était interdit de ramasser.
ไปอยู่พุ่น ฮะ
Les trucs, c'était interdit de ramasser tous les trucs comme ça, tu vois, les plantes. Ah non, ça c'est de l'herbe.
พ่อว่านบอกห้ามเก็บดอกไม้นะ เขาห้ามแตะแล้วว่า
Le chien interdit aussi.
เฮ้ย หมาก็ขึ้นไม่ได้พี่น้อง ห้ามเอาหมาขึ้น เฮ้ย <laughs> ขนาดก็ออกกำลังกายซุมือเด้อนี่ มันจะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่ามันสูงนะจ๊ะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปเบิ่งตรงปลายเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย
Une halte là.
ยังบ่ฮอดเจ้า ฮะอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ย อีพ่อกับกล้องสองทางไกลของเราเนาะ เอา อีกฝั่งหนึ่งของ
Il n'y a que des montagnes, hein, là.
ภู
À perte de vue, il y a des montagnes.
โอ้ย เส้นนี้ไปอิตาลีเถอะเจ้า บ่มีบ้านบ่มีหยัง บ่มีต้นไม้เนาะ
Italie, hein.
ฮะ
Là-bas, c'est l'Italie.
ตรงข้ามฝั่งโน้นอิตาลีพ่อใหญ่ว่า
Bon, jusque là-bas.
เฮ้ย
Il y a la neige là-bas.
แน่เชียว อ๋อ ไก ลๆ
À droite,
สูงไปสูงไป
il y a la neige, hein.
ยังมีหิมะอยู่ละ วะว้าย
À gauche, non, mais à droite, oui.
เฮ้ย หัวใจเขาเต้นตุบๆพี่น้อง ผู้
Ici.
ทั้งถึงผู้พี่น้องใกล้แล้ว
On peut pas le faire, c'est sur la moto.
เฮ้ย
Là, en Thaïlande, les casques qui en bas.
เฮ้ย
Ici, les casques qui là-bas.
เฮ้ย
C'est pas pareil, tu comprends?
อีพ่อบอกว่า เพิ่นคือย่างขึ้น นี่เพิ่นบ่ให้เด็ดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นห้ามเด้อ เพิ่นย่างขึ้นเพิ่นย่างขึ้นกับอัน หมวกกันน็อกจ้า เพราะว่า เพิ่นอย่ามันเหีย อย่ามันหายเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าหมวกกันน็อกอยู่พี่มันอันละ20,000ไปได้15,000 20,000ไปได้ละวะ มันบ่แม่นอันละ1,000 2,000บ้านเฮาเด้ โอ้ย อันนี้อีกมุมหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ทางขึ้นน่ะมันจะเป็นถนน เป็นถนนอ้อม จนกว่าคือสิขึ้นสุดเนาะ โอ้ย
Il n'y a pas un village, rien tout autour. Il n'y a rien du tout.
เว้ย ไม่มีภูเขาไม่มี หมู่บ้านบ่มีหยังพี่น้องเห็นรถบ่ เมื่อกี้นี่ข่อยก็ ไปอ้อมภูเขาบ่อนนั่นละพี่น้องบ่รถคันขาวๆล่ะ นี่ละแล้วก็อ้อมมาทางนี้ เอา ใกล้แล้ว
Non, non.
โอ้ถูกใจพ่อบ้านถูกใจ
Non,
ถูกใจแล้วหลายพี่น้อง อายุหลายแล้วก็อยากรอเนาะพี่น้องเนาะ ไปใกล้สิฮอดแล้ว ถ่ายฮอดปลายมันเนี่ย สุดท้ายค่อยต้องถึงสิ เดี๋ยวไปถ่ายทางเทิงว่ามันจักเม็ดสรุปแล้ว นี่สวยๆเลิศๆ เขาถ่ายรูปได้บ่ฮะ
Neige éternelle.
ใช่ ถ่ายวิดีโอไปพร้อม เอาเขาก็มีการกองหินคือบ้านเฮาได้แต่เจ้า เก็บหินไปกอง
Ils expliquent tout là.
นี่ เฮาก็เก็บหินไปกองคือเพิ่นเนาะ ขอเหือขอแห้งพี่น้อง อ่ะ ขอเหือขอแห้ง นี่ละ เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทาง ขอเหือขอแห้งเด้อ ให้ข่อยเศร้าเมื่อย พาละอันนี้ทิศตะวันออก วิดีโอกับบอสัตเนาะ เพราะว่ามันมีแสงแดด
Ah, là, il y avait la mer ici.
แต่ก่อนเป็นทะเลโอเค เป็นทะเลแล้วว่าแต่ก่อน ข่อยมี ความสุขเด้
Il y a 570 millions d'années.
สัง
570 millions.
เซ็งสังซัวสังเตอ
10
ดีส
millions
มินยง
d'années.
อันนี้ ป้าด500,000 ปีกว่า 500,000 ปีกว่า
Il y avait les dinosaures et tout là. Après, il y a les montagnes qui sont arrivées.
ตรงนี้ 500,000
On main fer à feu, tout ça, mais préhistorique là.
500,000 ปี แล้วว่ะภูเขาตรงนี้500,000 ปีกว่า มี ไดโนเสาร์ก็คือไดโนเสาร์เนาะมีไดโนเสาร์เรียบร้อยพี่น้องอยู่นี่เป็นทะเลแล้วว่าตะกอนตะกี้ ตั้งเฉย <laughs> ฟังนั้นทิศตะเวนออกมันโบกคักพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปถ่ายวิดีโอข้างบนเนาะ มีแต่หินได้นี่เด้อ โอ้ข่อย เฮ้ย มักไทยความสุขของพ่อบ้านพี่น้อง ข่อยเป็นความสุขของข่อยก็คือได้ถ่ายความสุขของเพิ่นเนาะ เพราะว่าปีหน้าก็จะ75แล้ว อยู่นำกันมา18 ปีจ้ะฮอดปีหน้าเนาะพี่น้องเนาะนี่ เรามาถึงจุดมุ่งหมายแล้วพี่น้องไป นี่ฟังไปอิตาลี เราจะมานับขั้นบันไดด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 เย้ ถึงแล้ว เดิน La Bonette นี่พี่น้อง สูงเท่าไรละเฮ้อบัดนี้หาซะก่อน เห็นแล้วเห็นแล้วความสูง ไปใส่แว่นตาเห็น 2,862 เมตรจากระดับน้ำทะเลเนาะ มาแล้วมาแล้ว Un deux trois quatre cinq six voilà เย่ arrivé <laughs> เดี๋ยว เดวินาวิดสังสัวสังตะเดอ
Ici.
อุ้ย เว้ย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 เฉลียเว้ย นี่เห็นว่าพี่น้อง
Oh, c'est qu'il y a la neige.
เว้ย นี่ ถูกใจพ่อบ้านเป็นอะไรที่แกถูกใจมากพี่น้อง นี่อันนี้ความสุขของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เอาเดี๋ยวสิให้เบิ่งวิวขอเบิ่งก่อนขอชมวิวขอถ่ายรูปสักก่อนพี่น้อง C'est quoi?
2928 mètres avant neige.
2,900 2900
Il y a 2928, 2946.
28 ที่เห็นนั่นที่ เห็นนาแล้วว่า
Avant neige, avant neige.
ที่เห็น นั่นหิมะอยู่ฝุ่นเนาะความสูงน่ะ
Là-bas, là-bas. Neige éternelle, ça s'appelle.
2,900 กว่าเมตรแล้วว่าความสูงของภูเขาเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าบ่อนคอยอยู่นี่
C'est rien, là-bas.
อัน 2,862พี่น้อง เนี่ย
Là,
ตรงนี้ใช่ไหม เออ นี่
3946.
สูงสุดจริงๆก็คือตรงนี้ 3,946 เมตรเนาะจ้ะเนาะสูงจากระดับน้ำทะเลแต่เจ้า
Là,
นี่ป๊าดพิลึกอะไร
ça va.
ความสูงกระเดียกกระดอเว้ย
Pleine froide, ça va.
อ่ะให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆอันนี้ทิศตะวันออกนะ360อะหยังเขาว่านั่น <laughs> เบิ่งได้
Ah, qu'est-ce qu'il y
ครบพี่น้อง
a? Ah, ah,
โอ้ย
pas pareil.
2,862 เมตรเนาะพี่น้อง ขาลงแล้วเด้อพี่น้องปะ เอาจะลงแล้ว อะไร อะไรเช้าอะ บ๊ายบาย เดี๋ยวบ่ถ่ายรูปเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวขอ
Tu souffreras moins pour descendre.
ชม ฮะ
Tu souffreras moins pour descendre.
<laughs> ขาลงนี่บ่เมื่อยพ่อใหญ่ว่ะเดี๋ยวขอเบิ่งวิวเบิ่งหยังก่อนพี่น้อง ให้มันจุใจเนาะ บ๊ายบายจ้า <laughs> Oui.
Bas.
Ça fait photo ici pas?
Métropole Côte d'Azur, c'est tout. <laughs>
Hein?
Normalement, c'est un panneau.
<laughs>
Il y a marqué Métropole Côte d'Azur avec 2800 mètres.
Oui. Oui. <laughs> Oui.